วันนี้ก็จะมาแนะนำในส่วนของตัวชุดซ็อกเก็ตหรือว่าชุดบล็อกนั่นเองนะครับตัวที่อยู่ด้านขวาผมอยู่นี้นะครับจะเป็นในส่วนของตัวชุดซ็อกเก็ตที่เป็น square drive 1/2ครับเป็นแบบ6 point ครับในชุดจะประกอบไปด้วยลูกบล็อกเริ่มตั้งแต่เบอร์ 10 จบด้วยเบอร์ 32 แล้วก็เป็นในส่วนของตัวซ็อกเก็ตที่เป็นแบบทรงยาวนะครับเป็น6 point นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัว ratchet นะครับสามารถปรับซ้ายขวาได้ครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของลูกบล็อก Impct ครับใครที่กำลังหาลูกบล็อกที่ขันงานหนักๆนะครับผมรับแรงบิดเยอะๆนะครับแนะนำใช้เป็นตัวลูกบล็อก Impct นะครับสามารถเอาไปประกอบใช้งานได้นะครับไม่ว่าจะเป็นงานช่วงล่างถอดล้อต่างๆนะครับผมในชุดจะมีในส่วนของตัวลูกบล็อกนะครับที่เป็น square drive 3/8เริ่มตั้งแต่เบอร์8นะครับจบด้วยเบอร์ 19นะครับถัดมาก็จะเป็น square drive 1/2เริ่มตั้งแต่เบอร์ 10 จบด้วยเบอร์ 32 มิลครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวข้อต่อหรือว่า extension มีจอยนะครับผมเอาไว้สำหรับหลบมุมนะครับแล้วก็จะมีข้อลดก็เพิ่มนะครับในชุดมาให้ค่อนข้างครบเลยนะครับครับสำหรับลูกค้ามองหาหรือว่าอยากจะให้ทางทีมงานแนะนำสินค้าประเภทไหนสามารถคอมเมนต์หรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่ Gear Garage ครับผม